เนี่ยจะชิคขนาดไหนทำกาแฟจริงๆอ่ะมันเลอะอย่างนี้ครับผม <laughs> อย่ามันดัดจริตมินิมอลอะไรเราของจริงอย่างนี้
อ่าอันนี้
มันต้องอย่างนี้อ้าวใส่อย่างนี้ครับ นี่เลยนะฮะเข้าไปในในบาสเกตต้องจำเป็นต้องสอง cup ด้วยไหมหรือตัวไหนก็ได้ของเรา
ตัวไหนก็ได้ครับ
นี่ใส่ประมาณ
นิดนึงช้อนหนึ่งอ่ะ
ช้อนหนึ่งอ่า อุ้ยอย่าร้อน <laughs> ไม่ชอบเอา
อ่ะ ก็เวลา
นี่เข้าไปใกล้ๆนี่เลยครับ
เวลาล้างนะครับเราก็ดูน้ำในหม้อ อย่าให้หมด
อืม
กดปุ๊บ
กดแค่ปุ่มเดียว
ใช่ C มันจะขึ้นสีแดง
นี่ครับ
แล้วขึ้น ซี โอ clean นะครับ
ซี โอ clean อ่า ซี โอ clean
อ่ะแล้วกดตรงนี้เลย
อ๋อพอกดตรงนี้เสร็จแล้วก็กดตรงนี้อ๋อ
ใช่
แล้วก็รอไป
รอรอมันจนกว่ามันจะหยุดครับ
อ๋อประมาณกี่นาทีครับคุณไม้ดูแล้วดูทรงแล้ว
สิบห้า
โอ้นานอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดแล้วมาดูตอนตอนมันเสร็จก็ได้
คือทำแบบเนี้ยทุกตอนที่เอ่อปิดร้านนะ
มันจะเตือน
มันจะเตือนว่าล้างได้แล้ว
ใช่ ร้อยช็อตให้ล้างสามารถตั้งได้เราสามารถตั้งในโหมดได้ว่าจะร้อยช็อตหรือจะห้าสิบ
อ่า มันก็จะดันไปล้างเข้าระบบหัวกรุ๊ปกันไปอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วดีกว่าเนาะ
ใช่ อ่ะ
WPM เป็นไงครับมีมานานแล้วอย่างช้านานยัง
นานมากแล้ว
ดังมานานแล้ว
ใช่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย ตรงจากโรงงาน
อืม
เรื่องอะไรอ่ะสมัยก่อนไม่รู้นะอาจ
ไปหิ้วกันมาอ่ะพูดตรงๆเลย
อ่ะ อาจจะหาอะไรยากเพราะว่า
เออ
ของเขามันต้องใช้อะไรของเขาทุกอย่างมันไม่ได้สามารถแปลงแบบ
เขา
เครื่องนู้นเครื่องนี้เพราะฉะนั้น
ใช่
ซื้อกับตัวแทนซะ
นี่ครับ <laughs> ซื้อกับผมครับ
มันจะมีของหิ้วอ่ะที่เขาขายราคาดิฟกันนิดหน่อย
อืม อืม
ก็จริงแต่อะไรไม่มี
เอาบริการดีกว่า
ใช่
แล้วก็ได้ความรู้ได้เรียนกับครูดีกว่าเพราะฉะนั้นได้ของถูกไปแต่คุณใช้ไม่เป็นอ่ะแม่งก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะลิงได้พลอยอ่ะกิ้งก่าได้แหวนอ่ะหัวล้านได้หวีอ่ะ
ถูกต้อง ไอ้นี่ก็รอทำความสะอาดนานหน่อยนะครับเพราะว่า
<laughs> เออ นั่นหน่อย
ระบบเขาจะคลีนนิ่งแล้วเราก็ดูน้ำไปเรื่อยๆว่าน้ำจะหมดหรือยังอย่าให้น้ำหมดเติม
แต่บางแต่บางร้านเขาจะทำทุกวันก็ไม่ผิดก็สะอาดดี
ก็ทำได้
ก็ก่อนก่อนปิดร้านก็ให้ลูกน้องทำไป
แต่แต่มันจะมีเตือนไง
อ่า
มันจะมีเตือนว่าให้ทำความสะอาด
จะทำไม่ทำ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่เตือนเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็รอให้มันเตือนก็ได้เพราะว่ามันก็มี
อืม อืม อ่า
save ของมันอยู่
อ๋อ
แต่ถ้ามีเวลาฟิตทุกวันก็จะล้างก็แล้วแต่
อยากทำความสะอาดก็
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ถ้าทำเต็มระบบนะ
ครับ
steam หัวชง
อืม
อ่าประมาณนี้
อ้าวแล้วฝั่ง steam อ่ะ
steam เดี๋ยวต้องรอ ซี โอ ทำเสร็จก่อนแล้วค่อยไป steam
อ๋อ คุยเพลินอ่ะเสร็จพอดีแล้วแล้วไงต่อดีครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
อืม
เราจะล้าง steam ก็ มันจะมีกดขึ้น ซี โอ กับ เอส ที
อ๋อกดกดหนึ่งที
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนถ้า ซี โอ คือตัว
ซี โอ คือหัว
หัว
อีกหนึ่งทีคือ เอส ที steam อ่า
เอส ที Steam อ่า
ปึ๊บผมก็จะเปิดอ่ะ เปิด เดี๋ยวอ่ะ
เอาเช็คเขาให้เช็คกดใหม่ช้าไปหน่อย
เอส ที กดตรงนี้
อ๋อ โอเค นี่คือล้าง
ล้างเนี่ยเราจะขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรเหรอ
ล้างแล้วเดี๋ยว ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นน้ำ
อ๋อ
เห็นปะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นน้ำ ครับล้างก็เดี๋ยวน้ำมันกำลังจะออกมา
อ่ามาดูข้างๆเนี่ย จนหมดเหรอ ออกหมดแทงมาอ๋อจนจนมันแบบอย่างนี้เลย
อ่าเดี๋ยวมันจะ
ไม่มีฟองแล้ว
โอ้โหก็น้ำเกือบเกือบหมดแท้งอ่ะ
อืม โอเค
แต่ที่ผมเอาลองไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันล้น
อ่า นี่คือล้างแบบ full option เต็มระบบนะ ฮะ
full option เลย
เออ อ่าพอไอ้หงิดหงิดหงิดเสร็จมันจบเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่
เสร็จแล้ว
อ่ะพี่ปิด steam มันก็จะขึ้น ready
เนี่ยใช่ไหมพอปิดเสร็จแล้วก็ขึ้นแล้วก็เสร็จแล้วก็นี่คือการล้างหัวกรุ๊ปแล้วก็ล้าง steam เสร็จแล้วครับผม
ง่ายๆ ถั่วต้ม
ทุกอย่าง everything auto แต่เรื่องความอร่อยอยู่ที่เรา adjust ปรับเบอร์บด
ต้อง
เออแล้วก็หา balance เกี่ยวกับเวลาเพราะฉะนั้นมาเรียนดีกว่าอยู่ๆซื้อไปมันไม่มีแบบใครแบบโหทำได้เลยอะนะครับ
แต่ก็จะมีเดี๋ยวจะมีตัวแม่บ้านอีกตัวหนึ่ง
มาดูหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วเราก็กดปิดไปเลยจบแล้วครับสำหรับตัวนี้อย่าเอากลับบ้านไปเล่นต่อเผื่อจะมีอะไรแบบว่าพิเรนพิเรนพลิกแพงจะโชว์ตัวนี้ให้ดูที่ร้านนะครับ
ไปตั้งโปรไฟล์ตัวเอง
เออมาเลยนะ สำหรับแม่บ้านสำหรับคนไม่ซีเรียสสำหรับตัวเดียวจบอ่าถึงขนาดทำขายได้เลยไหมแนะนำไหม
ได้
อยู่ที่เรา
แต่ถ้าหนักๆก็อันนี้ดีกว่าแม่นกว่า
ดีกว่าอ่าถ้าทำขายเน้นๆเนาะอันนี้
เพราะว่าอันเนี้ย เพราะว่าอันนี้บทมันเล็กกว่า
อ่าอ๋อมันมีเครื่องบดในตัว
อ่า มีมีตั้งเวลาได้อะไรได้
พออ่าสมมติอ่ะทำท่าให้ดูก่อนเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะอ่าอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้ง on demand ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็ใส่นี้เลย
ถูกต้อง
อ้าวจบตัวเดียวเลยนี่
ตัวเดียวเลย steam ดีด้วย
ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว
steam ดีด้วย
แค่ตัวเดียวก็ทำกาแฟกินได้แล้ว
ใช่
ราคาถูกกว่าเยอะด้วย
ถูกกว่าครับ
โอ้โห
คืออย่างนี้มันมันน้ำในตัวบดในตัวคือเวลาวางหรือว่าตามบ้านตามออฟฟิศ
อ่า อืม
สะดวกไม่ต้องไปนั่งแยกเครื่องบดอะไรเพราะว่าตัวเครื่องบดตัวนี้มันก็เอาเหมือนตัวของรุ่นตัวรุ่น
เออ
สิบเจ็ด โอ ดี มาใส่
แล้ว pressure มันเวลากดแล้วมันมันจะยิงตรงยาวเหมือนกับพวกลามาซอกโก้อย่างนี้เลยปะ
ใช่
เก้าบาร์อะไรอย่างนี้อย่างเดียวเลยตั้งตั้งไม่ได้
อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นปั๊มอ่า vibration
ปั๊มสั่น
ปั๊มสั่น
อ่า
ใช่แต่ช็อตสวยคือเราไม่ได้ชงแบบอ่า
อืม ซีเรียส
ซีเรียสขนาดนั้นก็โอเค
ซีเรียสแบบว่าเล่นโปรไฟล์เหมือนกับเลยจะไปแข่งอ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ยจบทำกินที่บ้านได้
ใช่ดูดีสวย
steam ได้
steam ได้มีน้ำร้อน
อืม ตั้งอะไรพิเศษได้ไหม
ก็ตั้งช็อตได้
ตั้งช็อตได้สองอัน
ใช่
อ๋อเหมือนกัน
มีน้ำร้อนมีบดในตัวมีน้ำ
อ่าฮะ
ตั้งเวลาได้
ก็คือปุ่มเดียวแล้วก็หยุดได้เลยแหละว่าง่าย
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าเราอยากจะ manual ได้ไหมกดน้ำเท่าไหร่ก็ได้
ได้
อ๋ออันนี้ก็ได้ด้วย
ได้ครับ
คราวหน้ามาเจาะรายละเอียดกับมันดีกว่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ WPM ไต้ฝุ่น Oka Cafe collab รวมกันแล้วจะซื้ออะไรมาที่ผมก็ได้ผมเป็น dealer เขา และก็อย่าลืมว่าอะไรอ่ะฝากหน่อย
ก็จริงๆ อยากให้ซื้อกับตัวแทนมากกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องอะไร
อืม
หลังการขายอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีทีมช่าง เรามีอะไหล่
อืม
spare part บางทีแบบสินค้านำเข้าอย่างที่บอกก็คืออาจจะหาอะไหล่ไม่ได้
ไม่ทอดทิ้งกันอ่ะ
ใช่
อืม แล้วก็โปรดอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟไปเลือกสนุกได้ครับ และก็
แดก
แดกซะแซ่